ทีนี้ปิดฝาลูก เดี๋ยวเราจะลาไปกับ กล่องเหล็ก วันพีชจากขนมคาบี้
คุณเพื่อนเพ่เริ่มตะเกียบ สวัสดีครับวันนี้ผมจะมารีวิวกล่องเหล็กวินวันพีช
<laughs>
วันพีช
ทำไมต้องทำเสียงแบบนี้ล่ะลูก
ก็มันเหมือนเพลงไง
อ๋อเหรอ ตอนนี้ก็คือเป็นโปรโมชั่นจาก คาบี้นะคะ เป็นเฉพาะมีขายที่เซเว่นเท่านั้นนะ ตอนนี้เขาแถมกล่องเหล็กวันพีช
มันก็แหวให้สะสมครั
โอ้มีเก้าแบบแล้วขุนพลก็สะสมครบแล้วทั้งเก้าแบบนะ
บ มันนึกว่าแปดแบบ
แล้วมีก็กะแล้วก็มีการ์ดพลังน้ำวันพีชมาให้ด้วยนะคะ ที่เราเคยเล่นแล้วเนาะ ต้องใช้น้ำแต้ม อ้าวทีนี้ เรามาดูกันอันนี้คือแบบไม่ซ้ำเลย
แต่ว่าเราได้มาแล้วแบบไม่ซ้ำอยู่อันนึงอ่ะ
ใช่ เดี๋ยวเรามาลองแกะดูข้างในดีกว่า
เดี๋ยวรออะไร
เอาอันนั้นก่อนเหรอ
อันนี้อันนี้อะไร
อันนี้มันมีชื่อบอกไหม
ไม่มี
ชื่ออยู่ตรงไหน
ซันจิ เอส เอ เอ็น
ซันจิ อันนี้ตัวอะไรลูก
อันนี้เป็นเหมือนโครงกระดูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
รุ รุ
เดี๋ยวเราเอาเอาเอาออกมาเลย ตุ่ม
อายา
เนี่ย
มาแม่ช่วยดีกว่า
มันแกะการ์ด
มันมีการ์ดให้ด้วยหนึ่งใบ อ่ะ การ์ด
มันว่ามันจะแกะเลย
อืม
เดี๋ยวมันแกะ
ฉีกจากข้างบนเลย
แล้วก็มันนี้มันก็ใส่ซองมา แกะออกจากซองเลยแล้วกันเนาะ เนี่ยค่ะ ใส่ซองมานะ อันนี้น่าจะได้ใช้เลยนั่นแหละ เพราะว่าเดี๋ยวจะเอาไปการ์ดเก่าๆใส่ไว้
ได้อะไร
เราได้อันนี้ คนว่าคุณมีแล้วชอปเปอร์
อ๋อ เดี๋ยวต้องไปดูเนาะเดี๋ยวเรา
คนว่าคุณมีแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นอีกท่าหนึ่ง
แต่ว่าการ์ดสีสวยเนาะเราไม่ได้มาดูนานแล้ว
อ่าอ่าอีกข้างหนึ่ง
เดี๋ยวเราจะรีวิวการ์ดทั้งหมดดีกว่าของวันพีชด้วย แล้วก็กล่องอีกทีนึง สำหรับกล่องอันนี้ตัวชื่ออะไรเนี่ย
รุ
บุ๊ก
รุ
อ่ะ เปิดสิลูก เปิดดูด้านในมันเป็นกล่องแบบ
ดัน
แสดงว่าเป็นแบบนี้ ดันออก เป็นฝาเลื่อนนะ นี่
อย่างนี้
อืม
อย่างนี้ มันจะได้ใส่เข้าไปอย่างนี้
เออ อ่ะ อันนี้นะคะ เป็นแบบแบบที่สองของน้องขุนพลเนาะ ซันจิ อ้าว ได้แล้ว เออ ได้การ์ดเลยครับ ไม่ซ้ำนะ
สามคน
อ่า นี่เลยครับ นี่
สามพี่น้อง
อืม ถ้าเกิดเอาน้ำมาลูบๆเนี่ย พลังก็จะขึ้นมา ด้านหลังก็เป็นแบบนี้เหมือนเดิม อืม
มันแกะกล่องเหล็ก
ครับ ลองดูเลยลูก โอ้ อันนี้ซันจิเขาใส่สูบบุหรี่ด้วย สวยตรงตรงกลางหัวมันมีรูอ่ะ นะ
จ้ะ
อืม สีสวยไหม
อันอันนี้ก็มี
อืม เป็นรูเหมือนกัน
บางอันที่ไม่มี
เหรอ ก็เลือก ถ้าเกิดนี้ก็เลือกเอา ใช่ บางอันก็มี บางอันก็ไม่มี
อะไรอะไรไม่มีอะไร
เป็นกล่องมันจะเป็นรูนิดนึง เหมือนเขาปั๊มมา เนี่ยลูกเนี่ย
นี่ทุกอันนั่นแหละ
นี่ไง จะเป็นรูแบบนี้เห็นไหม เป็นรูข้างบนแล้วก็ข้างล่าง
มันเห็น อันแรกที่มันแกะมันก็มีมันก็มี
ใช่ อืม โอเค อันนี้ก็คือเป็นอะไรนะ ชื่อแฟรงกี้
แองกี้
อืม แฟรงกี้ เขาทำมาลายเท่ดี เหมือนการ์ตูนนั่นแหละ ลายสีสวย อันนี้เป็นการ์ดที่น้องขุนพลได้เมื่อกี้นะคะ ใบที่สาม
อุซบ
อืม อูซบอ่าใส่เลยครับ
นี่ตัวนี้
เอามาอันที่สี่เนาะ ลายสี สีคล้ายๆกัน สีมันออกจะเป็นแบบ สีเทาๆ น้ำตาลน้ำตาล นี่อันนี้ ชอปเปอร์ ตัวที่สี่ให้น้องขุนพลลุ้น ลุ้นการ์ด อืม ใบที่สี่ของน้องขุนพลนี่ได้เป็นตัวนี้เลย โอ้ ชอปเปอร์ สีชมพู ขุนพลไปไหนลูก อ่า อันนี้ก็เอาใส่ ที่จริงน่าจะเอาชอปเปอร์ใส่กับชอปเปอร์เนาะ อันนี้ก็อูซบเหมือนกันไหม อ่า นี่นะครับ อันนี้อันที่สี่นะ เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนใช่ไหมลูก อ่า เดี๋ยวแม่แกะให้ก่อนนะครับ ชื่ออะไรพ่อ
โซงีคิง
โซงีคิง
ก็คืออุซบแหละใส่หน้ากาก
อืม ขุนพลไปเอาปิกาจูมา ขุนพลแกะอันนี้ดูสิลูกนี้เป็นสีน้ำตาลอ่อน ตอนนี้ก็เดี๋ยวเรากลับมารีวิวต่อนะคะ อ่ะ ขุนพลบอกว่าเหนื่อย ไปเติมพลังก่อนเมื่อกี้ พักเบรกไปวิ่งมานะครับ แล้วก็ไปเอา การ์ดเดิมของ one piece มาด้วยอยู่ในนี้ ที่ขุนพลสะสมแล้วก็มีพี่ๆให้มาด้วยนะครับ ทีนี้เรารีอันนี้ไปแล้วสี่อันใช่ไหมมีชอปเปอร์ แฟรงกี้ ซานจิ
ซันจิ
ซันจิ บุ๊ก เนาะบรุกนะคะ
บรุ๊ค
อันนี้ชื่อ โรบิน
นิโคโรบิน
นิโคโรบินนะคะ เป็นผู้หญิงเนาะ อ่ะ ลองลองเปิดการ์ดสิลูก นี่ไง นี่ไงมาแล้ว ชวบ เฮ้ย โอ้โห ได้ตัวโปรด หัวสีเขียว ตัวอะไร
โซโล
โซโลโซโลนี้เป็นตัวโปรดของน้องขุนพลเลย
โซโล
อ่าต่อไป
โซโลเหมือนตัวนี้คนชอบ
ใช่ อันนี้ก็เป็น
อันนี้แกะอยู่
ลูฟี่
ลูฟี่พระเอก
มันก็มีลูฟี่
มีคนแอบแกะไว้แล้ว
<laughs> ขนมคาบี้ก็อร่อยนะ
นามินี่
นี่
นามิ
นามินี่กล่องเธออยู่นี่นะจ๊ะ อ่าลุ้นๆค่ะ อุ๊ยขอโทษค่ะ
เออ
<laughs> นามินามิอะไรอ่ะทำไมมีซิกแพคด้วย
นี่
ลูฟี
ลูฟี่
เหมือนลูฟี่
่
ลูฟี่ตลกลูฟี่ชอบชอบแต่งตัวตลกตลก
แม่เอา เหรอ ชอบแต่งตัวแบบ
ลูฟี่ทะเลน
อืมทาเลน
จะลือตัว
เอาออกมาก่อนเดี๋ยวเราจะแยกเป็นแบบเป็นตัวตัวใครตัวมันนะ
จะลือ
กล่องสีสวยดีนะถ้าเกิดเป็นสมัยก่อนแม่จะชอบมากเลยนะ อันนี้ก็ตัวโปรดของน้องขุนพลก็คือโซโลพลจะชอบโซโลที่สุดเลย หัวเขียวๆอันนี้ชื่อว่า
อันนี้ อะไรอ่ะ รอ
รอ
รออยู่ในปากกาก็มี
รอ รอ
อ่าแล้วก็กล่องสุดท้ายแบบที่เก้าชื่อ
โซเงคิง
โซเงคิง <laughs> หน้าตาเป็นแบบนี้ อันนี้มันจะออกสีเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบ
อันนี้ก็เหมือน
สีเก่าๆ
สีเก่าๆหน่อยเนาะ ก็คือตัวรอเหมือนกัน
เนี่ย ใช่นี่ไงก็คือ เนี่ยแต่งแต่งตัวตลกตลกใส่หนวดกันเนี่ยป่ลอมตัว
ใช เดี๋ยวเอา อ่า ใช่แล้วสวยไหม สวยไหมน่ารักเนาะ
นี่ แม่ดูสิ
อ่ะมีเก้าแบบเดี๋ยวจะเรียงไว้กัน
แม่ดูสินี่
หืม แต่ว่าที่ที่ได้มาจากการ์ดอะไม่มีซ้ำเลย ไม่ซ้ำกันเลย นี่ไง อ่าโอเคแล้วทีนี้
อันนั้นรสอันนั้นอันนั้นรสไม่เผ็ดเลย
กินได้
กินน้ำมันกินได้
ได้เลย
กล่องเหล็กเราจะเต็มบ้านอยู่แล้วเพราะว่าแม่ก็ชอบกล่องเหล็กอันนี้ก็สะสมไว้ตั้งแต่
อันนี้เลเซอร์
เป็นสาวมิกกี้เมาส์เนี่ย
อันนี้เลเซอร์
โอ
แยกออก้เลย
อ่าทีนี้ขอเป็น The Fat อันนี้พี่ พี่หนึ่งให้ใช่ไหมนี่สวยมากเลยการ์ดทองด้วยหาไม่ได้แล้วนะ
ไอติมวอลอืม
จากไอติมวอลเดี๋ยวใส่ไว้ก่อนอันนี้มันตัวอะไรเนี่ย อ่ะแยกไว้ก่อนอ่าทีนี้
นี่ดูการ์ดทองอันนี้
The Fat แยกดีกว่า โซโลรอ
อัน
รอ
อันสีแดงได้แค่ใบเดียว
ชอปเปอร์อ๋อมันขอบใช่ไหมลูก
คืออันนี้
อ๋อมันมีขอบทองขอบดำนะ นี่ขอบแดง
อันนี้ขอบทองอันนี้ทอง
นี่ ลูฟี่ อูซุป
หยุดอยู่นะ
อ่าผลพลตอนนี้เราก็แยกแยกแยกมาเป็นแบบแต่ละคนแล้วนะก็คือชื่อนี้จะเอาเป็นการ์ดธรรมดาก็ไม่เป็นไรเอามารวมกันอันนี้เป็นการ์ดแบบสะท้อนแสงเห็นวิบวับไหม
อาเลเซอร์ เห็น
เลเซอร์เนาะอันนี้คือลูฟี่นะคะก็จะมาอยู่ด้วยกันไหนลูฟี่อยู่ไหนกล่องลูฟี่นี่เอาไว้ตรงนี้นะครับ กล่อง ฟี่เกียร์สี่หรือเกียร์อะไรก็มาอยู่ในนี้แหละ ต่อไปพลหยิบชอปเปอร์ไหม
เกียร์สองเกียร์หนึ่งเกียร์สาม
อ่าอันนี้เสร็จแล้วหนึ่งต่อไปชอปเปอร์อ้าวกล่องชอปเปอร์
ชอปเปอร์ อันนี้มีรวมอันนี้รวม
รวมจะไว้กับใครดีนะเดี๋ยวดูว่ากล่องไหนเบาๆเนาะ อ้าวโซโล
รวม นี่สามคนกัน
นี่ โซโลมีเท่าไหร่มีหก หกใบมีทั้งการ์ดเลเซอร์ด้วย รอไม่มีรอใช่ไหมเขาไม่ได้ทำกล่องรอมา
อืม
รอ
มีแฟรงกี้แฟรงกี้
แฟงก็
แฟรงกี้อยู่นี่แฟรงกี้ แล้วก็
เอ
นามิมี่ไหม
อ
อืม
นามินามิอยู่กับโรบินเนาะเพราะมันเป็นผู้หญิงเหมือนกัน
ไม่ว่าโรบินก็มี
อ้าวโรบินก็มีโอเค อ่า อ้าวโรบินอยู่นี่ แล้วก็ มีอะไรอีกคะบุ๊ก
อืมซันจิ
ซันจิมีไหมซันจิ นี่ซันจิโอเค
จิบ จิบ
ซันจิมีเลเซอร์ไหมไม่มีเลย
จิบ
ซันจิอันนี้บุ๊กทำไมเป็นหน้าแบบนี้ล่ะ
จิบ
นี่ตายแล้ว
<laughs> อ๋ออูอันนี้ชื่ออะไรนะ อูซุป
อุซบ
อูซบอูซบไม่มี
ซุปซุป
นี่นี่
อ้าว
ใส่หน้ากาก
มันชื่ออ่านว่าอะไรนะ
โซเงคิง
โซงีคิง
เพราะว่าใส่หน้ากากแล้วมันถึงได้ชื่อใหม่
โอเค นั้นที่เหลือก็เอาไปรวมกันเนาะดีไหมคะ
อ๋อ โอเค
รอ เอาไปรวมกับใครดีอะ เอาไปรวมกับที่มีน้อยๆอะ รวมกับชอปเปอร์เนาะ ที่จริงเขาน่าจะทำกล่องแบบรวมมาเนาะ
ไม่ ไม่ได้
อีกกล่องนึงอะ เอารวมอันไหนดีลูกอ่าเอาไว้กับโซโลตัวโปรดของขุนพลมันเท่มากเลย
อืม
อ้าวทีนี้ปิดฝาลูก เดี๋ยวเราจะลาไปกับ กล่องเหล็ก วันพีชจากขนมคาบี้ นี่สีนี้สวย
ต้องมีแก๊กด้วย
หืม
แก๊ก
มันต้องมีแก๊ก
แก
แก๊ก
วางหมดไหมครับเก้าเก้าใบอันนั้น
หนึ่งสอง
นี่อันนี้มันกลับหัว
อันนั้น
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
หมด อ่านี่นะคะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด
อืมอ่ะ ใครชอบกล่องไหนก็ไปเลือกหาซื้อได้อาจจะไม่ต้องซื้อครบก็ได้นะแต่ของเราพ่อกับแม่แล้วก็น้องขุนพลก็จะซื้อเก็บไว้นะคะเอาให้ครบ
ห้าหก
เขาเรียกอะไรคอลเลกชันเลยเนาะ
ทีม คอลเลคชันทีม
เอาไว้ขุนพลโตเป็นหนุ่มจะได้กลับมาดูนะอันนี้มันจะมีคุณค่ามากเลยนะคะขนมอร่อยไหมไหนขนมขึ้นมาสิ
อร่อย
นี่ไงคาบี้
คาบี้ขนมกรุบกรอบ
ใช่ ขนมกรุบกรอบกินมากไม่ดีนะคะให้กินแบบพอประมาณนะข้าวเกรียบกุ้งคาบี้รสดั้งเดิมนะคะสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายก่อนนะแล้วเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับผม
อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้คุณพลด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย